ตามปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปเลยครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำนามบัตรตัดลานผู้ประลองชุดที่ สอง เพราะว่าชุดแรกเนี่ยผมทำเสร็จไปแล้วในสมัยก่อน แต่ประเด็นก็คือมันเกือบครบรอบหนึ่งปีครับทุกคนที่ผมเคยทำนามบัตรชุดแรก แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตกันดีๆเนี่ยคือวันและเวลาเนี่ยมันจะเหลื่อมๆกันประมาณ สองถึงสาม วัน ผมเลยตั้งเป้าหมายไว้ว่าผู้ประลองชุดที่ สอง และชุดที่ สาม ในอนาคตเนี่ยจะทำให้มันเสร็จภายในวันเดียวกันไปเลย เรามาเริ่ม challenge กันด้วยพี่คนนี้กันดีกว่าทุกคน ตำแหน่งของพี่คนนี้เนี่ยก็จะอยู่แถวๆเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีซึ่งสามารถ warp มาแล้วก็เดินมานิดหน่อยก็เจอพี่เขาแล้ว พี่เขากำลังเป่าขลุ่ยแล้วก็เล่นดนตรีเหมือนน้องอีกฝั่งหนึ่งเลยอะ ขลุ่ยปะวะ อ้าวเฮ้ยเอาหายไปไหนโอ้โห งั้นเอาเป็นว่านอกจากคลิปนี้ที่จะเป็น storytelling เนี่ย ผมดูจาก move มอนแล้วก็คิดว่าน่าจะทำเป็นไกด์ผู้เล่นไปด้วยเลยแล้วกัน โอ้เฮ้ย เดี๋ยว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  อันนี้ยิงปืนใหญ่หนึ่งสองสามสี่สี่ ผมว่าตัวที่มีโล่หนาๆหรือไม่ก็ตัวที่แบบล้างเกจน้ำแข็งได้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยสำหรับบอสตัวนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดน้ำแข็งเนี่ยคือเราตีช้าแล้วก็ stamina เพิ่มช้าด้วย เอาจริงมันก็ไม่ได้ take เดียวผ่านหรอกแต่ว่าผมตัดมาให้สั้นเฉยๆจะได้ดูเร็วๆ โอ้ ง่ายง่ายง่ายๆสำหรับ monster ระดับนานๆที่เกิดตาม map เนี่ยก็ต้องรอเป็นวันต่อวันให้เขา respawn นะ ซึ่งผมก็จะไปเคลียร์อื่นต่อให้มันเสร็จไปเลยเพราะงั้น let's go ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นจิตวิญญาณแห่งดาวรุ่งที่ร่วงหล่นซึ่งน้องจะอยู่แถวๆนี้ ด้วยความที่ achievement แรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเอาชนะตำนานหรือว่าบอสต่างๆ ผมก็เลยจะตัด footage ให้ทุกคนดูในช่วงที่ผมชนะ เพราะส่วนมากในความสำเร็จแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำความเข้าใจ mechanic ของบอสหรือว่าเทคนิคการเล่น ตัวอย่างเช่นน้องคนนี้เนี่ยพอตีไปเรื่อยเนี่ยน้องเขาจะบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็จะเสกโล่น้ำแข็งขึ้นมา เทคนิคที่ผมจะแนะนำก็คือใช้ตัวธนูไฟหรือว่าตัวที่มี skill ไฟเนี่ยละลายโล่น้องเขาหรือว่าในกรณีไหนที่คุณไม่มีเทพไฟหรือว่าตัวธนูไฟก็สามารถใช้ ulti ตัวลมอย่างคาซึฮะหรือว่าซูโคสโซเป็นธาตุไฟแล้วก็ละลายโล่ของน้องได้เหมือนกัน ตัวต่อไปเนี่ยก็จะมีชื่อว่าการสนับสนุนของโปตาโต้ผมอ่านเป็นโทเปโต้ตลอดโดยตำแหน่งของตำนานเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้คือต้องโดดลงไปข้างล่างแล้วก็จะเจอเสา สำหรับบอสตัวนี้เนี่ยก็แนะนำให้เอาตัวฮิวไปเยอะหรือว่าฮิวทั้งสี่ตัวเลยก็ได้เพราะจะมีท่าหนึ่งที่เราไม่สามารถใช้ ulti หลบหรือว่าใช้ frame หลบได้และระหว่างการต่อสู้เนี่ยมันจะมี mechanic หนึ่งที่เรียกร่างจำลองออกมาในระหว่างนั้นเนี่ยเราต้องเพิ่มเลือดของร่างจำลองให้เต็มแล้วเมื่อเราเพิ่มเลือดของร่างจำลองให้เต็มแล้วเนี่ยเออแต่จริงๆเกมมันเรียกว่าร่างจิตปกปักแต่เอาเป็นว่านั่นแหละพอเราเพิ่มเลือดให้เต็มแล้วเนี่ยคือร่างนั้นนะก็จะมาช่วยเราตีซึ่งก็ถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่สำหรับภายในวันแรกเนี่ยผมทำสิ่งที่ผิดพลาดไปอย่างหนึ่งครับทุกคน นั่นก็คือ เรียบร้อยเอ้ย ไอ้เผลอทำเสร็จนั่นแหละครับคือเงื่อนไขของที่สองเนี่ยมันได้เพิ่มเลือดของจิตปกปักให้เต็มซึ่งผมก็ทำให้มันเต็มไปเรียบร้อยแล้วเพราะผมลืมไปว่าตัวเองเนี่ยเคยทำเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งแต่อย่างดีที่มันเป็น achievement อันที่สองครับทุกคนไม่ใช่อันที่สามก็เท่ากับว่าผมเนี่ยยังมีโอกาสให้แก้ตัวอยู่เพราะงั้นก็ move on แล้วมาเริ่มตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับตัวช่วยของทูปาโยโดยตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ตรงเสาใหญ่นะครับแล้วก็ประทับร่างของนกแล้วก็บินขึ้นไปข้างบนเลย
そんなのも不満なのじゃろうか。
โดยเทคนิคที่จะเอาชนะตำนานตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรครับทุกคนในช่วงแรกๆก็ทำการตีๆหลบๆไปครับแบบว่ามอนก็ตีมาเราก็ตีไป <laughs> ไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่มันจะมีจังหวะหนึ่งที่มอนเนี่ย warp ไปกลาง map ครับทุกคนจังหวะนั้นให้สังเกตเสาไฟครับแล้วก็บินขึ้นไปแล้วก็ไปกาพาวใส่มัน เท่านี้แหละครับแล้วก็วน loop ไปเรื่อยๆเลยซัด damage เข้าไปแล้วพอเรียกเสาก็บินใส่แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเรียกเสาเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือท่าที่มอนจะยืนบนพื้นแล้วก็ท่าที่มอนจะบินบนฟ้าในความสำเร็จอันที่หนึ่งและที่สองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับแต่ในความสำเร็จของอันที่สามของทูปาโยเนี่ยจะแจ้งไว้ชัดเจนเลยครับว่าให้เอาชนะทูปาโยในขณะที่ลอยอยู่บนอากาศเพราะงั้นในความสำเร็จอันที่สามเนี่ยผมแนะนำว่าให้เหลือเลือดมอนน้อยๆแล้วก็รอจังหวะที่มันลอยอยู่บนอากาศแล้วค่อยจัดการนะครับทุกคน เรียบร้อยโตมาโต้โตมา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 แล้วเราก็มาถึงตำนานคนสุดท้ายครับทุกคนพี่หนวดเหล็กคล้ายๆม้าเหล็กในกัตเบลปะบริเวณที่พี่หนวดเหล็กอยู่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ส่งโลมา การจะเอาชนะพี่หนวดเหล็กเนี่ยไม่ยากเลยครับทุกคนมันจะมีจังหวะที่พี่เขาเสกหนามลาวาออกมาก็คือในจังหวะที่พี่เขาจะทุบนี่แล้วเขาจะเรียกหนามลาวาเขาออกมาในจังหวะนั้นก็ให้เรากาวพาวครับก็คือใช้คาซึฮะกระโดดก็ได้หรือว่าใช้ตัวหินปีนเสาขึ้นไปแล้วก็พาพาวลงมาก็ได้เหมือนกันแค่นี้ครับ easy game easy life มากแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ซัด damage ไปแล้วก็หลบการโจมตีของพี่เขาไปเรื่อยทางนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว นี่ไง เรียบร้อย ภายใน Day one เนี่ยจริงๆแล้วผมต้องไปตีอีกหนึ่งตัวครับทุกคนนั่นก็คือผนึกทองแดงโดยบริเวณที่มอนตัวนี้อยู่เนี่ยจะอยู่แถวๆโอคาตัสล่างครับทุกคนซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยผมเคลียร์ map หนึ่งร้อยแล้วก็เห็นหน้ามอนพอดีก็เลยเอาเลคิโนเนี่ยซัดไปที่เรียบร้อยแล้วมันเลยผ่านมาก่อนอันหนึ่งเพราะงั้นความสำเร็จอันแรกเนี่ยผมเลยอาจจะไม่มี footage มาให้ดูแต่เรามาเริ่ม Day two กันเลยดีกว่าครับทุกคน มาเริ่มตัวแรกด้วยตัวนี้กันเลยผนึกทองแดงตัวที่ผมเคยตีไปแล้วความสำเร็จของอันที่สองเนี่ยก็คือให้พังแกนกลางสามครั้งโอ้ ผมค้างกระตุก เครื่องจักรไอเย็นโอ้ยส่วนตัวผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นการทำลายจุดอ่อนเนี่ยพวกธนูเนี่ยน่าจะ work ที่สุดแล้วเพราะงั้นก็ใช้ตัวธนูน่าจะดีที่สุดนะ มาละรอบที่หนึ่ง ปึ๊บ นี่ไงแตกแล้วโอเคซัดต่อ เหมือนจะรอบที่สองอ่ารอบที่สองมานี่ไงแตกแล้ว เฮ้ยนี่ไงไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น เรียบร้อยผนึกทองแดงซาบาซาบาซูบาซาบาซูบาซีบาบาซูส่วนความสำเร็จอันที่สองของพี่คนนี้เนี่ยก็คือให้เราจัดการพี่เขาตอนพี่เขาไล่ดาราหลอมถ้ามีคนสงสัยว่าดาราหลอมเนี่ยคือช่วงไหนก็คือช่วงที่พี่เขา warp ไปตรงกลางนะแล้วก็จะยืนนิ่งๆในช่วงนี้เนี่ยเราก็ซัด damage ไปเรื่อยๆเลยหรือถ้าใครเอาชัวร์ก็คือหลบๆไปก่อนแล้วก็เลี้ยงเลือดพี่เขาไว้ เลี้ยงเลือดไว้ให้น้อยๆแล้วก็พอเขาปล่อยดาราหลอมไปทีนึงเนี่ยก็ค่อยซัด damage อีกทีนึงให้เขาตุยเย่ไปเลย อ่าโอเคทุกคน อันนี้คือตัวตนผมในอนาคตนะ ขอ pause แป๊บหนึ่งผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเจ๊คนนี้นี่แหละคือฝันร้าย day สามของผม แต่จะเป็นเพราะอะไร รับชมต่อเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นจิตวิญญาณแห่งดาวรุ่งอรุณที่ร่วงหล่น เล่นเหมือนเดิมได้เลยนะทุกคน แต่ว่าข้อควรระวังเนี่ยก็คือ phase ที่มันเป็นน้ำแข็งเราห้ามไปละลายคบเพลิงเด็ดขาด เฮ้ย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 ไม่ดีละ เรียบร้อย จริงๆผมก็ต้องเคลียร์ day สองตัวนี้นะ แต่เพราะว่าผมทำไปแล้วเมื่อ day หนึ่งคือผมผิดเองอะผมขอโทษแต่เอาเป็นว่าความสำเร็จของอันที่สองของตัวนี้เนี่ยก็คือให้พกตัวฮิวไปนั่นแหละครับทุกคนแล้วก็ฮิวร่างจิตปกปักให้เต็มแค่นั้นเองก็จบแล้ว ซึ่งผมก็จะขอข้ามตัวนี้ไปหาทูปาโยของผมแล้วกันนะเงื่อนไขเดียวของความสำเร็จอันที่สองของทูปาโยเนี่ยคือห้ามตายครับทุกคนในทีมต้องห้ามมีตัวละครหมดสติเด็ดขาดย้ำว่าเด็ดขาดห้ามมีตัวละครไหนตายเลยแค่นั้นเลยครับก็ถือว่าผ่านแล้ว ต่อไปก็มาถึงพี่โนเล็กของเราความสำเร็จอันสุดท้ายของวันที่สองครับเงื่อนไขเดียวเหมือนกันครับก็คือห้ามให้พี่เขาทำลายหนามลาวาที่เขาสร้างขึ้นมาเฉยๆแค่นั้นเลยก็จบเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าเราทุบหนามลาวาไม่ทันเนี่ยพี่เขาจะทุบหัวเราแทนนะครับก็คือนั่นแหละครับก็คือทุบให้ทันก่อนพี่เขาเองไม่มีอะไรมากเลย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่ถึงเลย ยายาเออ เกือบพลาด <laughs> ขับรถเลยนี่ก็คือทั้งหมดของวันที่สองเพราะงั้นไปกันต่อเลยวันที่สาม เข้าสู่วันสุดท้ายสำหรับเป้าหมายในการทำนามบัตรให้เสร็จภายในวันเดียวกันครับทุกคนความสำเร็จอันที่สามของผลึกทองแดงเนี่ยนั่นก็คือการให้ผลึกทองแดงเนี่ยเพิ่มความต้านทานธาตุครับไม่ซ้ำกันถึงสี่ธาตุถ้าจะให้อธิบายได้ง่ายที่สุดเลยเนี่ยคือตัวละครทั้งสี่ตัวของคุณเนี่ยธาตุต้องไม่ซ้ำกันแล้วหลังจากนั้นก็ให้สังเกตบริเวณส่วนหัวครับว่าสีมันเป็นสีไหนก็คือสีของธาตุนั้นได้ดูดซับไปแล้วอย่างเช่นตอนนี้นะครับแกนพลังงานเป็นสีเขียวเท่ากับว่ามันดูดธาตุพืชเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็สับไปเป็นธาตุอื่นครับธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำแข็งหรือธาตุหินธาตุอะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถดูดซับได้หมดเลยและหลังจากที่เราแปะธาตุครบหรือว่าทำเงื่อนไขครบแล้วเนี่ยก็ได้เวลาสีเก้งไปแล้วครับ เรียบร้อยผลึกทองแดงง่ายๆและแล้วเราก็มาถึงตัวที่ผมบอกว่านี่แหละครับตัวที่ทำให้ผมฝันร้ายนอนไม่หลับทั้งคืนเลยเงื่อนไขความสำเร็จอันสุดท้ายของเจเขาเนี่ยคือเราต้องจัดการเขาในช่วงที่เขาปล่อยดาราหลอมแต่นะครับแต่คุณต้องห้ามโดนโจมตีใช่ครับคือคำว่าห้ามโดนโจมตีนี่แหละคือทำให้ผมนอนไม่หลับเลยไม่ใช่ว่าผมโดนโจมตีนะครับแต่มันเป็นเพราะว่า iframe ครับทุกคนสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่า iframe เนี่ยคืออะไรผมจะอธิบายแบบสั้นๆนะครับแบบคร่าวๆให้ฟังเลยเนี่ยถ้าเพื่อนๆกดวิ่งกด dash หรือว่ากด ulti ตรงจังหวะในขณะที่บอสหรือว่า monster ตัวนั้นเนี่ยปล่อย skill มาในเสี้ยววินาทีนั้นแหละครับคุณจะสามารถหลบ skill หรือว่าหลบการโจมตีของบอสหรือว่าบอสตัวนั้นได้ครับพอผมพูดว่าหลบหลบเนี่ยมันก็ควรจะไม่โดนถูกไหมครับ ใช่ครับ ผมหลบได้ แต่ผมไม่ผ่าน achievement ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะทำไมไม่ผ่านอ่ะ
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนครับ นั่นก็คือตอนที่ผมมาทำนามบัตรตัดลานชุดแรกนี่แหละครับ นี่คือ footage เมื่อวันที่หนึ่งเดือนเก้าปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เงื่อนไขความสำเร็จของบอสตัวนี้เนี่ยคือห้ามโดน damage ครับ ในตอนแรกผมก็เอาทีมนี้ไปลงแล้วก็ไปจิ้มจิ้มหน้ามอนนี่แหละครับ เอายาเอไปตบ เอาจีไปจิ้ม เข้าถึงระยะมอนแล้วก็ iframe ออกมานี่แหละครับทำวนไปวนมาเรื่อยๆ จนกระทั่งผมจัดการมาเสร็จแล้ว achievement ผมไม่เด้ง ผมก็เลยงงว่าทำไม พอผมได้ข้อสรุปเนี่ยมันก็เลยเกิด footage หกนาที ซึ่งผมวิ่งไปวิ่งมาวิ่งหนีโดยไม่ใช้ iframe ครับทุกคน คือวิ่งกะไม่โดน damage เลย เอาจริงคือมันเอาโล่รับได้ครับ โล่ปู่จง โล่หนาๆ โล่อะไรก็ตาม แต่คือโล่ที่ผมมีมันมีแค่โล่เดียวหน้าครับผมดูงอแงนะ แต่ว่าสุดท้ายผมก็มาทำนามบัตรอยู่ดีอะ <laughs> เพราะงั้นมันก็เหมือนเป็นการ spoil ไปแล้ว ใช่ครับ ผมไม่สามารถทำภารกิจนี้ให้เสร็จได้ภายในวันเดียวกัน โอ้ย ต้องไม่โดนเลย iframe ไม่ได้โธ่ตื่นเช้ามาวันนั้นคือออกมาทุกคนเสียงก็เลยจะไปประมาณนั้นแหละ <laughs> ถึงเป้าหมายจะไม่สำเร็จตามที่ตั้งไว้ก็ไม่เป็นไรทุกคน ที่มาทำเนี่ยก็เพราะว่าความอยากทำล้วนๆเลย อย่าไปซีเรียสอะไรเลยสำหรับความสำเร็จอันสุดท้ายของน้องคนนี้เนี่ยก็คืออย่าโดนพายุ obsidian ของน้อง พายุ obsidian ที่ว่าก็คืออันที่เบเด็ดผมโดนแล้วยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าใครไม่มีตัวโล่หนาๆหรือตัวเลือดเยอะๆเนี่ยก็แนะนำให้ละลายโล่น้องนั่นแหละแล้วก็สร้าง damage น้องเยอะๆเรียบร้อย ต่อไปก็ไปถึงตาของน้องโปตาโป้นะทุกคน เงื่อนไขที่จะผ่านเนี่ยมีอยู่สองข้อ หนึ่งคือตัวละครในปาร์ตี้เนี่ยต้องห้ามมีใครตายเลยสักคน สองคือต้องให้ร่างจิตปกปักเนี่ยหรือร่างจำลองที่สร้างขึ้นมาเนี่ยฆ่าร่างหลักให้ได้ ใช่ครับ บริหารเลือดให้ดี อาจจะฟังดูยากครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยสี่ฮิวไปเลยก็ไม่เสียหายบาบาร่าฉีฉี จีน เบเนตหรือใครก็ได้ที่สามารถฮิวได้ฮิวยัดไปเลยครับทุกคน แค่อย่าลืมสิ่งสำคัญก็พอครับ นั่นก็คือร่างจิตปกปักเนี่ยฆ่าร่างหลักให้ตายก็พอ ว้าย สำหรับเงื่อนไขอันสุดท้ายของทูปาโยเนี่ยก็คือเอาชนะระหว่างที่มันบินอยู่ครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ในระหว่างนี้ก็อัด damage ไปเรื่อยๆครับตามเงื่อนไขบินใส่กะเพราใส่ด้วยนั่นลิงเลือกไปเรื่อยๆครับจนมันจะใกล้ตายแล้วก็รอจนกว่ามันจะบิน แต่อันนี้คือผมดวงซวยไปหน่อยคือมันไม่บินนี่ครับทุกคนรอ phase ที่มันบิน ทุกคนสามารถเลือกกำจัดมาได้สองแบบนะก็คือหนึ่งแบบที่ผมทำอยู่กับอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือบินชนมันไปเลยทุกคนตายเหมือนกัน และแล้วเราก็มาถึงภารกิจสุดท้ายถ้าไม่นับตัวก่อนอันนี้ที่ผมทำพลาดไป achievement อันสุดท้ายของพี่หนวดเหล็กเนี่ยก็คือห้ามโดนพี่เขาโจมตี แค่นั้นเลยครับหมดหมดแล้วก็คือห้ามห้ามโดนพี่เขาโจมตีนั่นแหละข้อแนะนำที่ผมคิดว่าดีที่สุดก็คงเป็นใช้ตัวระยะไกลในการตีพี่เขานั่นแหละไม่มีอะไรเลยเพราะว่าพี่เขาเป็นสายระยะตีใกล้เพราะงั้นเราก็เลยได้เปรียบเรื่องระยะก็เอาเปรียบพี่เขาหน่อยแล้วกัน เรียบร้อย ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปว่าไงดีไกด์แล้วก็ storytelling มั้งพอเกมได้นำอะไรแบบนี้เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ challenge ตัวเองได้ดีเลยนะ อย่างเช่น He Never Die ที่เป็นคาบิบาร่าก็เล่นสนุก หรือว่าอันที่ให้เราเล่นเป็น Traveler แล้วก็รอ counter monster นั่นแหละอันนั้นก็อันนั้นผมก็ชอบเหมือนกันนะ ถ้ามีโอกาสได้ลอง content หรือว่าได้เจออะไรสนุกสนุกเนี่ยผมก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูอีกรอบแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าท่านพ่อผมเมื่อยแล้วไปละเจอกัน